สวัสดีตอนบ่ายครับ วันนี้ก็ กี่โมงแล้วเนาะเดี๋ยวดูนาฬิกาก่อน โอ้ย4 โมงกว่าแล้วไม่ใช่บ่ายแล้วเพื่อนเย็นแล้ว ช่วงเย็นเนาะโอ้ยวายจะตกใจเพื่อนเดี๋ยวเรายืนตรงนี้ก่อน ยืนตรงนี้ก่อน รถจักรยานยนต์ก็โอ้ยจักรยานยนต์จักรยานไม่ใช่จักรยานยนต์ พูดผิดไม่มีจักรยานยนต์หรอกเพื่อนแถวนี้มีแต่จักรยาน <laughs> เอาจักรยานไว้ในร่มก่อนเนาะ โอ้ <laughs> เข็นจักรยานไม่ไหว โอ้ย โอ้จอดจักรยานยังไม่ได้เนาะ ไก่ก็วิ่งมาหาเนาะเย็นแล้ว ให้กินตลอด อยู่ห่างๆนิดหนึ่งเนาะเพื่อนถ้าควายตกใจเนาะ ไม่กล้าอยู่ตรงนี้ ควายหนีแล้วเห็นเรามานี่ตกใจหนีหมด โอ้หนูออกไปข้างนอกถนนแล้ว ออกไปนอกทางแล้ว ตามไม่ได้เลย เพราะว่าแดดร้อนวันนี้ โอ้ยดูควายไม่ใช่มาดูหอมแดงกระเทียม <laughs> ควายหนีหมดเลยตกใจเนาะ ตกใจรถหอมแดงนี่แหละ รถขายหอมแดงมาควายตกใจไปหมดเลย โอ้ยหนอ ควายตกใจไปแล้วเพื่อนไม่อยู่ตรงนี้แล้ว ตกใจรถขายหอมแดงไปหมดแล้ว ควายหนีหมดเลย โอ้ย นั่นต้นไม้ล้มหมดแล้ว ประตูก็เปิด บรรยากาศรอบบ้านเนาะ ไปหมดทุกอย่างเลยทีนี้ ควายไปหมดแล้ว ต้นหอมแดงมาทีเดียว โอ้ย ไม่มีอะไรให้ดูเลย <laughs> รั้วพังหมดเลยตรงนี้ เมื่อกี้ควายโดนทำรั้วหักหมด โอ้ไม่ใช่ทำ ฟักทองเราหักอีกบ่นี่